อ๋อยูโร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  สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม <laughs> ยูโรมานี่เข้ากล้องหน่อยเอ้ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโก้นะครับอยู่ที่ช่องกาโก้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการตัดเล็บให้กับเจ้านายของเราทำไมถึงมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเจอปัญหาเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นไปเลย นะครับเห็นไหมครับก็จะมีบริเวณโซฟานะครับหรือผนังที่ผมติดวอลเปเปอร์ไว้หรือไม่ว่าจะเป็นพวกโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะมีรอยลับเล็บของเจ้านายของเราอยู่ก็เลยไปหาข้อมูลนะครับผมว่าเอ้ยเราจะทำยังไงได้บ้างซึ่งเขาก็บอกว่าให้เรานะครับหาที่ลับเล็บให้กับเจ้านายของเรานะครับมันคือตัวนี้ นี่มันก็คือไอตัวลูกฟูกในการแบบในการลับเล็บไปแหละเนาะก็ใช้ตัวนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอนะครับผมก็เลยไป search ข้อมูลดูเขาบอกว่าเราสามารถตัดเล็บให้กับเจ้านายของเราได้ด้วยเนาะทีนี้ วันนี้ก็เลยจะมาลองตัดเล็บให้กับ เพนนีแล้วก็ยูโรนะครับผมซึ่งในการตัดเล็บนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือในส่วนของกรรไกรนะครับเราจะไม่ใช้กรรไกรของคนตัดเล็บน้องเนาะเพราะว่าลักษณะของเขี้ยวเล็บนะครับของน้องเนี่ยจะจะแบบจะงอเนาะไม่ไม่ไม่แบนเหมือนกับเล็บของคนนะครับก็ต้องใช้กรรไกรตัดเล็บของน้องเป็นพิเศษนี่ก็จะเป็นตัวนี้ของผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็ของผมล็อกเก็บได้ด้วยนะครับครับมันจะเป็นในส่วนของอ่ากลมวงกลมเนี่ยเอาเล็บของน้องเข้าไปในแล้วก็ตัดตัดได้เลยแล้วก็ผมก็จะมีตัวตะไบอีกตัวหนึ่งนะครับต้องมีตัวช่วยด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับจะให้แปมนะครับเป็นผู้ที่จะตัดเล็บให้กับน้องของเราเนาะซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับการตัดของผมเนี่ยจะตัดเฉพาะขาหน้าที่น้องมีโอกาสไปรับนะในที่ต่างๆแค่นั้นก็จะตัดเฉพาะขาหน้าเนาะ
ก่อนที่เราจะตัดเล็บเราต้องศึกษาในส่วนของเล็บน้องก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวหาให้ดูเอาสักเล็บเพนนีขอเล็บหน่อยค่ะ เล็บมาเล็บมาลูกเล็บมานี่เห็นไหมเห็นไหมครับก็ในส่วนของการตัดนะครับผมเราไม่ต้องตัดเข้าไปในส่วนที่มันเป็นเนื้อเล็บของน้องนะครับตัดแค่พอให้ให้ในส่วนของไอ้ตัวปลายเล็บเนี่ยนิดนึงพอนะครับเนี่ยตัดนะครับเพราะว่าสังเกตเห็นเนี่ยถ้าเราอ่ะเดี๋ยวผมหาเล็บตัวที่มันเป็นใหญ่ๆให้แล้วกัน เห็นไหมอันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับถ้าเราตัดเข้าไปลึกเห็นไหมถ้าสมมติผมตัดตรงนี้เลยเนี่ยมีโอกาสนะครับที่เลือดจะออกมานะต้องตัดเฉพาะเอ้ยบริเวณแบบปลายเล็บแค่นั้นนะครับไม่ให้ตัวแหลมๆเนี่ยมันไปเกี่ยวหรือมันไปข่วนสิ่งต่างๆได้นะก็ตัดแค่ตรงปลายนี้ออกเนาะ ในส่วนของเล็บแรกนะครับมันก็จะอยู่ นี่นี่จะน่าจะเป็นเล็บนิ้วนิ้วโป้งเนาะ ตัดนะครับเป็นนี่อยู่นิ่งๆค่ะ อืม นะ เราตัดได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนปลายแล้วก็ใช้ตะไบนะครับ ถู เล็บที่สองครับ มาต่อครับ ขอหาเล็บหน่อย อ่า เล็บหนูอยู่ไหนคะ ปึ๊บ อืม เพนนี ขอตัดเล็บก่อน เอา
เอาอีกต่อไปนะ อ่าหนูนิ่งๆก็เสร็จแล้วนะคะ อืม
อืม
นิ่งหรือหนูง่วงคะ
ดูหน้า
อืมดูเล็บนะครับ
หลับแล้ว
อืมเรียบร้อย ไหนดูหน้าสิ งอนไหม
ไหนดูดิ งอนเปล่า
หน้างอนไหมลูก <laughs> หน้าโกรธเลยอ่ะหืม
ก็นี่นะครับเราตัดเสร็จ เห็นไหมครับ อืม เพนนี่เป็นไงบ้างคะ
งอนงอนเลย
งอนแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีงอนเลย
เออเพนนี่งอนเลย ไปตัดเล็บกันเราอ่ะ ไปเร็ว ไปไปไปตัดเล็บนะครับ
อ่ะลูกอ่ะ
ตัดเล็บนะครับยูโรครับยูโรกำลังจะไปตัดเล็บนะครับ เล็บหายไปไหน ไม่มีเล็บเลย ถึงตายูโรแล้ว ไปยูโรไหนขอเล็บดูเล็บหนูก่อน
ต้องเล็งให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าให้โดนตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้จะมีสีชมพูชูมพูอยู่นะ
เนื้อสีชมพ นั่นก็คือมีเนื้อนะครับ
นะ ห้ามโดนเลยนะ ไม่งั้นเลือดออก เพราะว่าจะมีหลายๆคนนะครับที่พาน้องๆ หรือพาเจ้านายของเราเนี่ยไปอาบน้ำตัดขนหรือตัดเล็บนะครับ เราจะเห็นว่าร้านบางร้านเนี่ยตัดแล้วเข้าเนื้อนะครับ น้องเลือดออกกลับมาก็น้องป่วยอีกนะครับ
รักษาแผลกันอีก
ต้องต้องดันออกมาอีก
เสร็จแล้ว
เก่งมากเลยลูกคน
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการตัดเล็บเนาะก็ต้องมีผู้ช่วยนะ <laughs> ต้องมีคนจับน้องให้ด้วยหนึ่งคนไม่งั้นเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยยอมในการตัดนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการตัดเล็บน้อง ตัดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่า <laughs> ไม่ถึงสัปดาห์เล็บก็จะแบบเริ่มคมแล้วก็เริ่มยาวออกมาอีกเหมือนเดิม ก็เหมือนคล้ายๆคนนั่นนะครับ ก็จะต้องตัดอยู่เป็นประจำ แต่ทีนี้ในการตัดก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเดี๋ยวก่อนไปนะครับ ขอฝากนะครับ กดติดตามช่องนะครับกาโก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอยติดตามนะครับ คลิปดีๆในส่วนของการเลี้ยงแมว เทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ อยากให้กดติดตามกัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเพนนี่บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะ ยกมือบ๊ายบายบ๊ายบายเพนนีไปแล้วเพนนีจะตัดเล็บไหมคะ <laughs> ขอเก็บก่อนเก็บก่อนลูกอันนี้กินไม่ได้ค่ะเพนนีโกรธเหรอคะเล็บหายเหรอคะเล็บหนูหายไปไหนคะอ่ะเดี๋ยวให้กำลังใจขอเม็ดหนึ่งเอียอารมณ์ดีขึ้นบ้างยังเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นบ้างยังคะฮะอ่าอ่าให้อีกเม็ดหนึ่งก็ได้
เพนนีชอบขนมครับ แต่ข้าวไม่ค่อยกินเลย แต่ข้าวไม่ค่อยกินเลย นะ บ๊ายบายเพื่อนหน่อย ไปแล้ว จบคลิปแล้ว หนู หนูจะหิวแบบหนักมากไม่ได้นะลูก ขอ ขอ ขออีก ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน เออ บ๊ายบาย โอเค